สวัสดีครับ บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆหนึ่งคันเป็นรถ เอส ยู วี คู่ใจครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาไปดูกันเลย วันนี้นะครับผมมีรถหนึ่งคันที่จะมานำเสนอครับ เรียกว่าเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์ Honda HR-V นะฮะเรียกว่าคันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ สวยมากๆเลยนะฮะ โปรโมชั่นพิเศษ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ โอ้โห เริ่มที่ด้านหน้าเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มี สอง หลอดนะฮะ แล้วก็มีไฟ Daylight ให้ด้วย นะฮะตรงนี้กระจังหน้ามาแบบสีดำเมทัลลิก นะฮะสวยมากๆเลยตัดกับสีโครเมียมนะฮะพร้อมทั้งล้อแม็กมาขอบ สิบเจ็ด นิ้วเดิมๆจากโรงงานไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะฮะตรงนี้มือเปิดประตูก็เป็น Smart Entry โอ้โห มีปุ่มกดแบบเขาเรียกว่าโมเดิร์นทันสมัยรูปร่างทรวดทรงตรงนี้นะฮะเรียกว่าเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Honda เลยนะฮะตอนนี้มาดูด้านหลัง ไฟด้านหลังจะเป็นแบบ Multi Reflector นะฮะหรือว่าเป็นหลอดมองเห็นไหมฮะเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดตรงนี้มันดูสวยมากนะฮะเข้ากับ บรรยากาศด้วย โอ้โหรองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า นะฮะ เรียกว่าน้ำมันราคาแบบถูกที่สุดเลยนะประหยัดแน่นอนประหยัดขึ้นเยอะเลยฮะ ใครได้คันนี้ หนึ่งจุดแปด อี นะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวตอนนี้ดูภายในกัน ตรงนี้ไปมาดูด้านหลังนะฮะว่าด้านหลังนั้นกว้างขนาดไหนครับ นั่งได้สามคนนะฮะตรงนี้หรือว่าจะพับเบาะไปอีก ให้นั่งเป็นเจ็ดที่นั่งได้สะดวกสบายฮะ ตรงนี้ผมให้มองให้มองภาพรวมนะ ตรงกลางนะฮะมองไปโหแสงสีเสียงพ่อโคนเหมือนไปดูงานคอนเสิร์ตเลยนะฮะเขาทำมาแบบโมเดิร์นจริงๆอะเบาะหนังอะอ่าดูด้านหน้าบ้างนะฮะ ตรงนี้นะฮะดูหน้าปัดจะเป็นแบบ เอ็ม ไอ ดี กึ่งดิจิตอลด้านขวามือบ่งบอกอุณหภูมิภายนอกด้วยตรงกลางแสง แอล อี ดี นะฮะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีระบบเบรกระบบช่วยเบรกหรือว่าเบรกโฮตรงนี้นะฮะดูหรูเหมือนรถในรถสปอร์ตเลยอะแอร์ออโต้นะฮะหน้าจอ เจ็ดจุดเก้า นิ้วตรงนี้ภายในเบาะหนังนั่งสะดวกสบายนะฮะพร้อมทั้งรถคันนี้ไม่ธรรมดานะฮะกว้างขนาดนี้แล้วยังไม่พอฮะยังมีเบาะไฟฟ้า นะฮะยังมีเบาะไฟฟ้าด้วยนะฮะอ่ะตรงนี้ใครที่ชื่นชอบคันนี้นะฮะโปรโมชั่นพิเศษเราเร็ว หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะใครที่อยากเป็นเจ้าของวันนี้ อ่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะเดี๋ยวคันไหนอยากให้แอดมินท็อปรีวิวคันไหนบอกกันได้เลยฮะวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ